อะไรนะคะ เจ๊พูดจริงเหรอ แค่ขยะถุงเดียวกับหมาของเจ๊ที่คุ้ยเนี่ยนะ แล้วจะให้หนูจ่ายค่าทำความสะอาดเนี่ยเหรอ ก็ในสัญญามันเขียนไว้ชัด ห้ามทำให้พื้นหอพักเลอะเทอะ ถ้าใครทำผิดสัญญาเธอก็มีสิทธิ์ให้ออกจากหอได้ทันที และที่สำคัญประกันเธอไม่ต้องหวังว่าจะได้คืน เจ๊รู้ไหมคะ ว่าการไล่คนออกโดยที่ไม่คืนเงินน่ะมันผิดกฎหมาย ฮะ จะไปฟ้องใครก็ไปฟ้องสิจ๊ะ นับอ้อย มีใครกล้าอยู่ข้างหลังเธอบ้างล่ะ และนี่หอนี้ของใครฮะ เสียงรองเท้าแตะลากไปกับพื้นปูนดังกึกกัก ขึ้นมาจากชั้นล่างของหอพักเก่าๆ กลิ่นอับชื้นของไม้เก่าผสมกับกลิ่นธูปจางๆก็ลอยมาตามลม นิดาเด็กสาววัย 25 ปี ที่เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด ก็ยืนกอดอกอยู่ที่หน้าห้องพักของเจ๊สมหญิง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเครียดแล้วก็ไม่พอใจ เจ๊คะ หนูว่าต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลแน่เลยอะเจ๊คิดว่าหนูโง่เหรอคะ กลับไปบ้านตั้ง10 วันอะค่าไฟค่าเน็ตพุ่งเกือบพัน จะไม่ให้หนูสงสัยได้ไงคะ เจ๊สมหญิงก็นั่งพัดตัวเองอยู่บนเก้าอี้พลาสติกสีซีดหน้าห้องพักด้านล่างของตัวเอง ก็ยิ้มแปลกๆ มุมปากก็ยกขึ้นเล็กน้อย สายตาเจ้าเล่ห์ก็จ้องมองมาที่นิดาอย่างนิ่งๆ โถเอ้ยหนู ค่าไฟเดี๋ยวนี้มันแพงนะลูก เห็นรัฐบาลเขายังบ่นเลยไหนจะค่าพีทีค่าโน่นค่านี่ หนูเปิดแอร์หรือว่าทีวีอะไรไว้หรือเปล่าล่ะ เจ๊คะ หนูปิดคันเอาท์หมดก่อนนะก่อนที่จะออกจากห้องอะ่ะ แถมหนูยังถ่ายรูปไว้อีกด้วย แล้วคันเอาท์ก็อยู่ในห้อง เจ๊จะมาว่าหนูเปิดแอร์ทิ้งไว้ได้ยังไงล่ะคะ เจ๊สมหญิงก็ทำหน้าซื่อปนรำคาญ อ้าว ก็เจ๊ไม่รู้นี่ มิเตอร์มันก็หมุนเอง เจ๊จะไปบังคับมันได้ยังไงล่ะ มันจะหมุนเองได้ยังไงคะ ในเมื่อคันเอาท์มันถูกสับลง เจ๊จะให้หนูคิดยังไงดีล่ะ เจ๊เอากุญแจสำรองไปเปิดห้องหนูหรือเปล่าล่ะ เจ๊สมหญิงก็ชะงักเล็กน้อย สายตาก็เปลี่ยนจากความซื่อเป็นแข็งกร้าวทันที นี่อย่ามากล่าวหาเจ๊มั่วๆนะ ตึกนี้ของเจ๊กุญแจอะไรของเธอ และเจ๊ก็ไม่ใช่คนแบบนั้น เจ๊ดูแลหอนี้เป็นสิบสิบปี ใครๆก็รักเจ๊ทั้งนั้นน่ะ และมันจะอธิบายได้ยังไงล่ะคะ หนูปิดทุกอย่าง กลับมาค่าไฟพุ่งแบบเนี้ย ค่าน้ำก็แพงแบบไม่มีเหตุผล ค่าอินเทอร์เน็ตหนูก็พอที่จะเข้าใจเพราะมันคิดเหมาทั้งเดือน เจ๊สมหญิงก็แกล้งถอนหายใจเสียงดัง แล้วก็ลุกขึ้นยืนเอามือมาเท้าเสเอว โอ้ย เด็กยุคสมัยนี้เนี่ยนะ เอะอะอะไรก็โวยวายบ่นทุกอย่าง หอราคาเนี้ยอยู่กลางเมืองนะยะ ถูกจะตาย ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ออกไปเถอะ เรื่องมากจริงๆ นิดาก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่ก็กดดัน เจ๊ หนูไม่ได้หาเรื่องนะคะ แต่อย่าคิดว่าหนูไม่รู้อะไรแปลกๆในห้องหนูนะ ตอนหนูกลับมาข้าวของบางอย่างมันเคลื่อนที่หนูจำได้ เจ๊สมหญิงก็เงียบไปครู่หนึ่ง สายตาก็เริ่มที่จะหลบเลี่ยง มองซ้ายมองขวาเหมือนจะดูว่ามีใครแอบฟังอยู่หรือเปล่า เธอยิ้มเจือนๆพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วลง บางทีนะมันก็มีเรื่องที่เราไม่ต้องรู้ทุกอย่างก็ได้ หนูนิดา บางเรื่องนะรู้น้อยจะสบายใจกว่านะลูก คำพูดนั้นของเจ๊สมหญิงทำเอาหัวใจของนิดาเย็นวาบ เธอจ้องหน้าเจ๊สมหญิงนิ่งแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ต่ำ แล้วเจ๊เข้าไปทำอะไรในห้องหนู เจ๊สมหญิงไม่ตอบทันที เธอหันหลังกลับไปที่ห้องของตัวเอง พร้อมกับพูดทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงที่เรียบเย็น จ่ายค่าเช่าห้องให้ครบด้วยนะ ก่อนที่มันจะไม่มีปัญหามากกว่านี้ นิดาก็ไม่ยอมเธอก็พูดขึ้นมาทันทีว่า เจ๊ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ทั้งหอเนี้ยมีหนูคนเดียวที่จ่ายตรงวัน แล้วก็จ่ายคนแรกด้วย จากนั้นเสียงประตูของเจ๊สมหญิงก็ปิดดังปัง ทิ้งให้นิดาตัวแข็งแถมไม่ได้คำตอบจากเจ๊สมหญิง สิ่งที่เธอค้างคาใจ หลังจากที่เจ๊สมหญิงปิดประตูใส่หน้าของเธอ นิดาก็ยังคงยืนอึ้งอยู่อีกครู่หนึ่ง ก่อนที่จะหันหลังแล้วก็เดินไปยังห้องข้างๆ ด้วยจิตใจที่ร้อนรุ่ม เธอเคาะประตูห้อง 204 อย่างรวดเร็วแล้วก็แรงกว่าปกติ เสียงเปิดประตูดังแกรกแล้วก็แง้มประตูออกมา เผยให้เห็นหน้าเพื่อนสาวของเธอรูปร่างเล็กผมยาวที่ชื่อว่าน้ำอ้อย น้ำอ้อยก็ทำหน้างงๆแล้วก็พูดขึ้นว่า อ้าวนิดา กลับมาแล้วเหรอ ทำหน้าแบบนั้นเป็นอะไรไปอ่ะ อ้อย ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ตอนที่เรากลับบ้านไป10 วันน่ะ มีใครเข้าห้องเราหรือเปล่า น้ำอ้อยก็นิ่งไปสักพักหนึ่ง สีหน้าก็ลังเลเหมือนกำลังชั่งใจ เธอมองซ้ายมองขวาก่อนที่จะดึงนิดาเข้ามาในห้อง แล้วก็ปิดประตูใส่กลอนอย่างแน่นหนา น้ำอ้อยก็กระซิบเบาๆ เราอะว่าจะบอกเธอเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่กล้า กลัวที่จะมีปัญหา พูดมาเลยอ้อย ตอนนี้เราโคตรไม่โอเคแล้ว ก็มีอยู่คืนนึงนะ ประมาณวันที่5ที่เธอกลับไปนั่นแหละ เราได้ยินเสียงคนไขกุญแจเข้าห้องเธออะเราก็นึกว่าเธอกลับมา แต่พอฟังดีๆแล้วว่าเสียงมันเหมือนเป็นผู้ใหญ่ เหมือนผู้หญิงตัวหนักๆเดินลากเท้าเข้าไป จริงเหรอ แล้วเห็นไหมว่าเป็นหน้าใคร ก็เห็นสิ เห็นเจ๊สมหญิงไง เปิดประตูออกมาทิ้งขยะ เจ๊สมหญิงน่ะเดินออกจากห้องเธอเองเลยนะ ใส่ชุดนอนลายดอก กางเกงขาสั้น ตัวเนี่ยเปียกเหงื่อด้วย ดูเหมือนจะเพิ่งจะตื่นเลยล่ะ โหยอีนางเจนี่มันเข้ามานอนในห้องของเราอย่างนั้นเหรอ ไม่แค่นั้นนะนิดา คืนอื่นๆก็มีไฟในห้องของเธอเปิดด้วย เห็นจากร่องประตูอ่ะ แล้วตอนกลางคืนก็ยังได้ยินเสียงทีวีบ้าง เสียงเปิดน้ำแล้วก็อื่นๆอีกมากมายอ่ะ ก็เหมือนเข้ามาใช้ในห้องของเธอนั่นแหละ ชัดเลย มันใช้ห้องเราเหมือนเป็นห้องของตัวเองตอนที่เราไม่อยู่ เธอต้องใจเย็นๆก่อนนะ ถ้าจะเอาเรื่องอ่ะก็ต้องวางแผนให้แน่นๆ เจ๊สมหญิงอ่ะไม่ใช่ธรรมดานะ ทุกคนในหอกลัวแกหมด แต่เราไม่กลัว แกเล่นผิดคนละ ครั้งนี้เราจะไม่ยอมเด็ดขาด เราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย แล้วเธอจะทำยังไงเหรอ เราจะหาหลักฐานจะเอาทุกอย่างที่มันทำกับเรามัดตัวมันให้ได้ แล้วก็จะเอาเรื่องให้ถึงตำรวจด้วย ถ้ามันกล้าลุกล้ำในพื้นที่ส่วนตัวของเราแบบนี้มันก็ต้องรับผิดชอบสิ โอเค ถ้าเธอจะลุยนะ เราจะช่วย แล้วก็เบื่อมันเหมือนกันแหละ มันเอาเปรียบเราเกินไปจริงๆอ่ะ ในเช้าของวันเสาร์อากาศยังไม่ร้อนสักเท่าไหร่นัก น้ำอ้อยก็ถือถุงขยะ2ใบออกจากห้อง 204 หนึ่งใบเป็นขยะเปียก อีกหนึ่งใบเป็นขยะแห้ง เธอแยกไว้อย่างเรียบร้อยอย่างที่เคยทำเสมอ เธอเดินอ้อมไปทางด้านหลังของหอพัก ซึ่งเป็นจุดวางถังขยะขนาดใหญ่สำหรับผู้อยู่อาศัยทุกคน ระหว่างที่เธอกำลังจะเดินกลับ เธอก็ได้ยินเสียงดังแกรกแกรกคล้ายกับสัตว์มาคุ้ยเขี่ยอะไรบางอย่าง เธอก็หันไปมองก็พบว่าหมาพันธุ์ไทยตัวใหญ่สีน้ำตาลกำลังคุ้ยขยะในถังใบเปียก เศษข้าวเศษแกงกระจายเกลื่อนเต็มพื้น บ้าจริง นี่หมาใครเนี่ย ทันใดนั้นเองเสียงตะคอกก็ดังขึ้นมาจากมุมกำแพง เจ๊สมหญิงเดินกระแทกเท้ามาหยุดตรงหน้า นี่มันอะไรกัน ทำไมถึงเลอะขนาดนี้ ใครเป็นคนเอาขยะมาเทไว้ตรงนี้เนี่ย น้ำอ้อยก็หันไปอย่างตกใจก่อนที่จะตอบด้วยเสียงเรียบ หนูเอามาทิ้งเองค่ะ แต่หนูแยกขยะแล้วนะคะ ขยะเปียกก็ใส่ถังเปียก เจ๊สมหญิงก็ตวาดเสียงสูง นี่อย่ามาเถียงนะ ถังขยะนี่มันสกปรกจนแมลงวันบินเต็มไปหมดแล้วเนี่ย แต่หนูก็แยกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถังเปียกก็ถังเปียก ถังแห้งก็ถังแห้ง แล้วหมาที่คุ้ยขยะก็คือหมาเจ๊เองไม่ใช่เหรอคะ หมาสีน้ำตาลที่เจ๊เลี้ยงเอาไว้หลังหอน่ะ เจ๊สมหญิงก็ถอดสีหน้าเล็กน้อยก่อนที่จะเปลี่ยนสีหน้าเป็นกล้าว แล้วหมาฉันเกี่ยวอะไร ถ้าเธอปิดถุงให้ดี มันจะคุ้ยได้เหรอ อย่ามาโยนความผิดให้หมาฉันนะ ก็หนูมัดปากถุงแน่นแล้วนี่คะ หมานี่มันเก่งจะตาย ขนาดฝากระป๋องมันยังงัดได้เลย แล้วเจ๊ไม่คิดที่จะล่ามหมาตัวเองไว้บ้างเหรอคะ นี่เธอปากดีนักนะ งั้นก็เชิญจ่ายค่าทำความสะอาดมาซะ350 บาท ถ้าไม่จ่ายฉันจะให้เธอออกจากหอไปเลยนะ อะไรนะคะ เจ๊พูดจริงเหรอ แค่ขยะถุงเดียวกับหมาของเจ๊ที่คุ้ยเนี่ยนะ แล้วจะให้หนูจ่ายค่าทำความสะอาดเนี่ยเหรอ ก็ในสัญญามันเขียนไว้ชัด ห้ามทำให้พื้นหอพักเลอะเทอะ ถ้าใครทำผิดสัญญาหรือใครทำเลอะเทอะ ฉันก็มีสิทธิ์ให้ออกจากหอได้ทันที และที่สำคัญประกันเธอไม่ต้องหวังว่าจะได้คืน เจ๊รู้ไหมคะว่าการไล่คนออกโดยที่ไม่คืนเงินน่ะมันผิดกฎหมาย ฮะ จะไปฟ้องใครก็ไปฟ้องสิจ๊ะ นับอ้อย มีใครกล้าอยู่ข้างหลังเธอบ้างล่ะ และนี่หอนี้ของใครฮะ เจ๊สมหญิงหันหลังเดินจากไป ทิ้งให้น้ำอ้อยยืนนิ่ง และเธอก็แอบคิดในใจว่า หนูไม่น่ามาอยู่หอพักนี้เลยอ่ะ ไม่น่าจริงๆ บ่ายคล้อยของวันอาทิตย์ แดดก็ยังคงระอุ นิดาก็นั่งอยู่บนเตียงห้องพัก คุยเล่นกับน้ำอ้อย จากนั้นก็อยากเกิดกินลูกชิ้นน้ำจิ้มเผ็ดๆขึ้นมา เธอก็หยิบโทรศัพท์หาอาม่า แม่ค้าลูกชิ้นหน้าเก่าที่ขายอยู่ตรงหน้าริมรั้วหอพัก ฮัลโหลอาม่าใช่ไหมคะ หนูขอสั่งลูกชิ้น20ไม้ค่ะ ขอผักกับพริกสดเยอะๆนะ เดี๋ยวหนูจะลงไปเอานะคะ อาม่าก็ตอบแบบเสียงแหบแต่ก็ดีใจ อ๋อ ได้สิหนูนิดา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะลูก อีกสัก15 นาทีได้ไหม ลูกค้าเยอะอยู่เลยนะลูก เดี๋ยวอาม่าจะเดินเอาไปส่งให้ที่หน้าหอเหมือนเคยนะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะอาม่า ผ่านไปไม่ถึง10 นาที ลูกชิ้นทอดหอมฉุยก็ลอยขึ้นมาถึงชั้นสองนิดาก็รีบเดินลงไปทันที เจออาม่ากำลังจะเดินเข้ามาที่หน้าประตูหอพัก ถือถุงลูกชิ้นในมือ อาม่าก็ก้าวเข้ามาในหอเพียงแค่สองก้าวเท่านั้น ยังไม่ทันจะยื่นถุงให้นิดา เสียงกรีดแหลมก็ดังขึ้นมาอย่างฉับพลัน เจ๊สมหญิงตะโกนจากโต๊ะทำงานในห้องกระจกใกล้กับประตู นี่ใครอนุญาตให้เข้ามาน่ะ เข้ามาทำไม มีธุระอะไร หอพักนี่ไม่ใช่ตลาดสดนะ อ๋อเจ๊อาม่าเอาลูกชิ้นมาส่งให้หนูนิดาน่ะ เขาโทรมาสั่งนะจ๊ะ ของหนูเองค่ะเจ๊ หนูเป็นคนสั่งอาม่าเองค่ะ ไม่ได้มีใครแอบเข้ามาหรอก เจ๊สมหญิงก็เดินพรวดพราดเข้ามาด้วยสีหน้าที่เข้มจัด ปิดประตูหอเสียงดังปังกักตัวอาม่าไว้ข้างในทันที ไม่ต้องพูดอะต่อให้ใครสั่งก็ไม่เกี่ยว ใครอนุญาตให้คนภายนอกเข้ามาในหอพักตามใจแบบนี้ มีป้ายติดเอาไว้ชัดๆว่าห้ามบุคคลภายนอกเข้าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต อาม่าก็เสียงสั่นเล็กน้อย แต่ก็พยายามที่จะยืนหยัด แต่อาม่าก็มาแค่ส่งลูกชิ้นหน้าหอเองนะเจ๊ อาม่าเคยมาส่งบ่อยๆ แล้วก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนี่นะ อาม่าก็ขายตรงนี้มาตั้งนานแล้วนะ เป็นสิบสิบแล้วนะ10 ปีแล้วไงอาม่า นี่มันปีไหนกันแล้ว รู้จักคำว่านโยบายใหม่บ้างไหม หอฉันมีระเบียบใหม่ ไม่มีใครได้รับอภิสิทธิ์ทั้งนั้นน่ะ ถ้าอย่างดื้อด้านแบบเนี้ยฉันจะไม่ห้ามให้มาขายแถวนี้อีกแล้วนะ นิดาก็เสียงสั่นเริ่มที่จะไม่พอใจ เจ๊คะ แต่นี่มันแค่หน้าหอเอง อาม่าก็ไม่ได้เดินเข้ามาที่ห้องหนู หนูแค่สั่งของมากินกับเพื่อนเท่านั้นนะคะ เจ๊สมหญิงหันมาหานิดาแล้วก็เสียงแข็งทันที ไม่ต้องมาอธิบายแทนกัน อย่าเข้ามาข้างในให้มันมากนัก ระเบียบก็คือระเบียบ ถ้าอยากจะสั่งของก็ให้ออกไปข้างนอกโน่น ไม่ใช่ให้คนข้างนอกเดินเข้ามาเองแบบนี้ อาม่าก็เริ่มที่จะเสียงแผ่วลงแต่ก็มีแววเจ็บใจ อาม่าก็แก่แล้ว เดินแค่สองก้าวก็ยื่นของให้เด็กแล้วก็จะเดินกลับ ยังจะเล่นใหญ่ถึงขั้นห้ามขายอีกเหรอเจ๊ อ้าวอาม่าพูดแบบนี้นี่แปลว่าท้าทายกันใช่ไหม งั้นดีเลย จะได้รู้ว่าอย่ามาล้ำเส้นกัน จากนั้นเจ๊สมหญิงก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดหมายเรียกตำรวจจริง เสียงเคร่งขรึมของเจ้าหน้าที่ที่ดังมาจากสาย และไม่นานนักตำรวจก็มาถึง อาม่าคราวนี้แค่ตักเตือนก่อนนะครับ ที่หลังก็อย่าเข้ามาในเขตหอพักโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ อาม่าก็ยกมือไหว้ตำรวจน้ำตาก็คลอเบ้า อ๋อ อาม่าขอโทษนะ อาม่าไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ต่อไปนี้นะ ถ้ายังไม่เคารพกฎเกณฑ์ของหอพักฉัน ก็ไม่ต้องมาขายอะไรทั้งนั้นน่ะจำไว้ด้วยอาม่า อาม่าก็เดินออกไปช้าๆ ยกมือปาดน้ำตาเบาๆ ขณะที่เดินไปยังรถเข็นของตัวเอง นิดาก็ยืนกำถุงลูกชิ้นแน่น ใบหน้านี่เครียดจัดรู้สึกผิด และโกรธแทนคนที่ไม่ควรถูกกระทำแบบนี้ เธอหันไปมองน้ำอ้อยที่ยืนอยู่ที่หน้าบันได ทั้งสองก็สบตากัน นิดาก็คิดในใจว่า นี่มันเกินไปแล้วจริงๆอ่ะ ถึงเวลาเราต้องทำอะไรสักอย่างละ หลังจากเหตุการณ์ที่เจ๊สมหญิงทำกับอาม่าขายลูกชิ้น นิดาก็รู้สึกไม่พอใจอย่างแรง ไม่ใช่เพียงแค่อาม่าถูกด่าเสียหาย แต่เป็นเพราะว่าเธอเห็นกับตาว่าความอยุติธรรมมันเกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆในหอพักนี้ เธอจึงตัดสินใจเปิด Facebook โพสต์ข้อความพร้อมกับภาพแอบถ่ายไว้บางส่วนในเหตุการณ์ พร้อมกับระบุว่า วันนี้อาม่าขายลูกชิ้นถูกด่า ถูกไล่ตะเพิดเหมือนดังขโมย ทั้งๆที่มากับความหวังดีอยากจะส่งของให้เรา แค่ก้าวเข้ามาไม่กี่ก้าวก็เจอเสียงด่าไม่ต่างกับโจร แบบนี้เรียกว่ากฎเกณฑ์เหรอ ใครที่เคยโดนแบบนี้ช่วยส่งข้อมูลหลังไมค์มาด้วยนะคะ เราอยากที่จะรวมเสียงให้ดังพอค่ะ เธอตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะ เพราะเธออยากจะให้คนอื่นได้รับรู้ความจริง แม้จะไม่ได้ระบุว่าเป็นเจ๊สมหญิงหรือว่าชื่อหอพัก แต่มันก็ชัดเจนพอที่ทำให้คนที่เคยอาศัยอยู่ หรือว่าเคยมีประสบการณ์คล้ายกันเข้าใจได้ ไม่ถึง10 นาทีแชท Messenger ของเธอก็แทบแตก ผู้คนมากมายส่งข้อความหาเธอ พี่เคยโดนค่ะ โดนตั้งแต่ชั้น3ทำจานหล่นแตกเจ๊ขึ้นมาด่าเหมือนหมาเลย ผมเคยครับ สั่งของออนไลน์พนักงานมาส่ง เจ๊ด่าจนเขากลัวไม่กล้าเอาของมาให้เลย แม่หนูเคยมาหาหนูค่ะ เจ๊ไม่ให้เข้า บอกว่าเป็นคนนอก ต้องให้หนูลงไปรับทั้งๆที่แม่ก็แก่แล้ว ข้อมูลที่เธอได้รับนั้นก็ได้หลั่งไหลเข้ามาเป็นสิบสิบเคส แต่ละเรื่องนั้นก็สะท้อนถึงพฤติกรรมที่ใช้อำนาจเกินเหตุ นิดาใช้เวลาหลายวันในการรวบรวมแล้วก็เรียบเรียง เขียนโพสต์ใหม่ในเชิงสารคดีเล็กๆ พร้อมกับหัวข้อว่า เมื่อหอพักกลายเป็นคุก แล้วเจ้าของก็กลายเป็นผู้คุมที่ไร้หัวใจ ในโพสต์ของเธอก็เรียบเรียงเหตุการณ์จากหลายคนมารวมกัน ใช้ถ้อยคำสุภาพแต่ก็เจ็บลึก ไม่ใส่ชื่อใคร ไม่พูดคำว่าหอพักที่ไหน เพียงแต่บอกว่าย่านถนน XXX ใกล้ตลาด XXX แต่ก็พอทำให้คนเดาได้ โพสต์ของเธอถูกแชร์ไปอย่างรวดเร็ว หลายคนที่เคยอยู่หอพักนั้นก็ออกมาแสดงความคิดเห็น มีทั้งความคับแค้นข้องใจ ความโกรธ และความเสียใจที่ไม่มีใครกล้าออกมาพูด บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเห็นภาพเลยรู้เลยว่าเป็นหอไหน บ้างก็บอกว่าเคยอยู่หอนี้มาหลายปีก่อน ไม่แปลกใจเลยที่ยังเป็นแบบเดิม แม้จะไม่มีชื่อใดๆ แต่ผลสะท้อนกลับชัดเจนยิ่งกว่าการเอ่ยชื่อ เพราะมันเป็นเสียงจากผู้ประสบภัยจริงๆ ไม่กี่เดือนต่อมาผู้เช่าคนแล้วคนเล่าก็เริ่มทยอยออก บางคนถึงขั้นไม่สนใจเงินประกัน บ้างก็บอกว่าไม่เอาแล้วไม่ขออยู่ต่อ เหมือนมีการนัดหมายกันอย่างเงียบๆ ย้ายออกพร้อมกันอย่างไม่ตั้งใจ ภายใน3 เดือนหอพักของเจ๊สมหญิงก็ว่างเปล่าไม่มีแม้แต่คนเดียว ไฟห้องดับมืด ตู้จดหมายว่างเปล่า หน้าหอมีแต่ฝุ่นแล้วก็ใบไม้สะสม ป้ายหอพักก็เริ่มซีดจาง เจ๊สมหญิงในตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงย้ายออกหมด วันแล้ววันเล่าที่เธอยืนอยู่เฝ้าหน้าหอ มองดูรถขนย้ายข้าวของออกโดยที่ไม่มีใครเอ่ยลา ไม่มีใครสนใจเธออีกต่อไป สุดท้ายเธอก็เดินผ่านห้องว่างเปล่าเหล่านั้นด้วยความเงียบ เดินอยู่ในตึกที่เคยมีเสียงหัวเราะ เสียงพูดคุยของคนหนุ่มสาว แต่ตอนนี้กลับได้ยินเสียงพัดลมกับเสียงของตัวเองที่สะท้อนกลับมา หอพักของเธอค่อยๆกลายเป็นเพียงตึกเก่าที่เงียบเหงาที่ไม่มีใครเหลียวมองอีกต่อไป เจ้าของหอพักประเภทแบบนี้มีอยู่จริงนะคะ มีอยู่จริงเลยล่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะตัดสินใจหาห้องพักเนี่ยควรที่จะไปดูรีวิวนะคะ จากคอมเมนต์ต่างๆ ไม่ใช่ไปเห็นโปรโมชั่นหรือว่าเป็นคำเชื้อเชิญที่เขาโปรโมทเอาไว้แล้วเราก็จะตัดสินใจเลย คือควรดูให้ละเอียดก่อนไม่งั้นมันจะมีปัญหาภายหลังนะคะ